ปรับครม.ล่าสุด ผู้จัดการรัฐบาลเรียกได้ไหม
คุณภูมิธรรม
เมื่อเช้านี้
ค่ะ
นักข่าวก็ต้องถาม ภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีกลาโหม บอกว่านายกรัฐมนตรีแพทองธารยังไม่ส่งสัญญาณปรับครม.ส่วนประเด็น เพื่อไทย จะได้มหาไทยหรือไม่ ขึ้นอยู่กับนายกอิงตัดสินใจ นั่นเห็นไหม ปกติก่อนหน้าเนี่ยจะปฏิเสธก็ปฏิเสธไปเลยถูกไหม ไอ้นี่นี่มาในทิศทางเดียวกันเลย ท่านผู้ชม ไปฟังเสียงดูไหม
ส่งสัญญาณเรื่องปรับครม.กับทางพรรคเพื่อไทยหรือยังอะคะมีการพูดคุยกันหรือยัง
ยังเลย ยังไม่มีผมเห็นแต่สื่อนะครับก็ทุกคนก็ไม่มีอะไรมีปัญหาทุกคนก็ทำงานอย่างเต็มที่ก็อยู่ที่ท่านนายกนะท่านนายกตัดสินใจอย่างไรก็อย่างนั้น
ข่าวที่ออกมาช่วงนี้นี่มันบั่นทอนพวกรัฐมนตรีรวมถึงข้าราชการเกิดเกียร์ว่างอะไรบ้างครับท่านรอง
จำเป็น
ผมก็ไม่เห็นรัฐมนตรีแต่ละท่านเกิด ความหวั่นไหวอะไรตะกี้คุยกันก็บอกว่าก็ยังไม่มีใครรับรู้อะไรทั้งสิ้นส่วนเกียร์ว่างผมเชื่อในเกียรติของผู้ข้าราชการประจำเขามีหน้าที่ที่ต้องทำการแก้ไขปัญหาและก็ดูแลพี่น้องประชาชนดูแลประเทศชาติอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้ครับยังไม่มีอะไร
จำเป็นไหมคะที่มหาดไทยจะต้องมาอยู่กับเพื่อไทยอะค่ะ
รอให้นายกพิจารณานะครับ โอเคนะครับ
ถามสิ
จำเป็นไหมคะที่มหาดไทยจะต้องมาอยู่กับเพื่อไทยอะค่ะ
เอาใหม่
จำเป็นไหมคะที่มหาดไทยจะต้องมาอยู่กับเพื่อไทยอะค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับท่านนายกจะพิจารณา <laughs> อีกทีสิ
เดี๋ยวต้องเอาไมโครโฟนก่อนค่ะ
แปลว่าหยุดคิดนิดนึง หยุดคิดน้องพอแล้วเยอะไป
ไมโครโฟนค่ะ
เยอะไป
จำเป็นไหมคะที่มหาดไทยจะต้องมาอยู่กับทางเพื่อไทยอะค่ะ
แล้วแต่ท่านนายกจะพิจารณา พูดก็พูดไปเดี๋ยวเชิญมาคุยแล้วแกไม่มานะ
ค่ะ
พยายามจะติดต่ออยู่เพราะตอนนี้ กลุ่มเรื่องร้อนอยู่ ไทยกัมพูชาก็ดีปรับครม.ก็ดี
ค่ะ
ท่านผู้ชม อ่ะ พูดถึงเรื่อง คือ ตอนนี้เนี่ยผมว่าต้องไปดูทางภูมิใจไทยมากกว่า คุณอนุทินเนี่ยบินไปต่างประเทศถูกไหม
ใช่ค่ะเจนีวา
แล้วเขาลางอะผมว่าจริงแล้วล่ะตอนนี้ เอามหาดไทยคืนอะ
แต่ทีนี้จะเป็นสูตรไหน2แลก1หรือเปล่าใช่ไหมคะ
ใช่
ก็คือมหาดไทยมาแล้วภูมิใจไทยเอาไป2กระทรวง
ไอ้ตรงนั้นไม่สำคัญเท่ากับว่าภูมิใจไทยจะอยู่ไหม
เขาว่าตามรายงานบอกภูมิใจไทยเขาอยากได้กระทรวงคมนาคม
ไม่หมายถึงว่าทำขนาดนี้เอาตั้งแต่เหตุผลเลยว่าเอามหาดไทยคืนเนี่ย ท่านผู้ชม
แต่ถ้าเขาไม่อยู่แล้วมันจะยังไงอะคะ
ฮะ คือถ้าพูดกันตรงๆ ว่ากันตรงๆนะ เลือกตั้งภูมิใจไทยก็พร้อมนะ
พร้อม
ถ้าพี่วิเคราะห์
ค่ะ พร้อม พร้อม
ที่ไม่พร้อมเนี่ยคือเพื่อไทยนะ
จริง
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
อาจจะไปหวังว่าแต่ถ้าเกิดตัดสินใจอย่างนี้ เพื่อไทยจะเป็นคุณทักษิณหรือจะเป็นคุณแพทองธารผมก็ไม่รู้นะ คงต้องประเมินแล้วว่าถ้าถอนจะเกิดอะไรขึ้น ก็ก่อนหน้า พรรคกล้าทำสะสมจำนวนเอาไว้พอสมควร ไอ้ตัวเลข ฝากน้องทันหน่อยสิ ขอคำนวณตัวเลขแต่ละพรรคปัจจุบันมันเกิดการเปลี่ยนแปลงจนงงไปหมดแล้วตอนนี้
อืม
ถูกไหม ต้องเอามาคำนวณแล้วตอนนี้เนี่ยจำนวนเท่าไหร่ ท่านผู้ชม ถ้าภูมิใจไทยหายไป69น้องคิดว่าเพื่อไทยกับคุณทักษิณ เพื่อไทยต้องคิดไหม
คิด
ใช่ไหม ถึงแม้คุณทักษิณจะบอกเชื่อว่าเขาไม่ถอนหรอก วันก่อนที่พูด วันนั้น
เอ๊ะตอนนี้รัฐบาล 300 เท่าไหร่นะคะ 300
มันตัวเลขมันจำไม่ได้มัน
ถ้าเกิดลบออก 69 เหลือเท่าไหร่
คือผม อันนี้คิดขึ้นมาเท่านั้นแหละเพราะดูแนวโน้มแล้วเนี่ย ถ้าจะเอาคืนจริงๆ
ถ้าลบ 69 แล้วเดี๋ยวก็บวกของคุณธรรมนัสมาเพิ่มไง
ใช่
ใช่ไหมคะ มันก็อาจจะแบบ เกินไปแต่ไม่ได้เยอะเท่าแข็งแรงเหมือนตอนนี้หรือเปล่า แต่ว่าก็จะปริ่มๆก็เกิน ใช่ไหม 331 แล้วป่ะคะ
แต่คุณทักษิณไม่ใช่พรรคเพื่อไทยต้องไม่ลืมนะว่าภูมิใจไทยเขาจะมีความคิดเห็นไปในแนวทางเดียวกับองค์กรอิสระนะสวนี่ก็เหมือนกัน
ค่ะ
เขามักจะมีความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันนะหลังๆ
ปปช.
กับองค์กรอิสระ
ค่ะ
แม้กระทั่งศาลรัฐธรรมนูญนะจะบอกให้
ค่ะ
กกต.อย่างเงี้ย น่าคิดนะเนี่ย วันนี้ จริงๆต้องตามดูทางนั้นแล้วล่ะ ขึ้นอยู่กับครูใหญ่ใช่ไหม ครูใหญ่
คุณเนวิน เราสัมภาษณ์คุณเนวิน
น้องเชิญเถอะพี่ออกไปธุระ ฮะ <laughs> ไม่เดี๋ยวขึ้นกูไง เพราะเพิ่งประสบความสำเร็จกับการที่ทำบุรีรัมย์ปราสาทสายฟ้า
ค่ะ
คว้า4แชมป์เลย4แชมป์เลย คุณเนวินชิดชอบอ่ะ โอ้ร้อนร้อนร้อนการเมืองร้อน น่าคิดจริงๆนะ ถ้าเกิดว่า เลือกที่จะเอาคืนจริงๆเนี่ย แปลว่าต้องประเมินแล้วนะถ้าเกิดเขาถอนเนี่ยจะทำยังไง ถูกไหมน้อง แล้วก็ต้องประเมินเผื่อด้วยว่าถ้าเขายอม แต่ยอมแบบที่พร้อมจะ ปฏิบัติการในสภา ให้คาบ้านอย่างเงี้ยหรือคาสภา มันต้องคิดแล้วนะ
แต่คุณสรวงศ์ใช่ไหมคะที่บอกว่าก็ไม่น่าจะไปหรอกภูมิใจไทย เพราะว่าไม่งั้นเขาไปตั้งแต่งบประมาณแล้ว
คือตอนนั้นยังไม่ไปเอาเรื่องกระทรวงมหาดไทยนะ
มาทีหลัง
อันนี้พูดกันตรงๆเรื่องใหญ่นะเนี่ย ไหน ถอนเลยถอนเลย และพรรคประชาชนเขาก็บอกกันนะไม่ต้องมาเอาฉันไปเป็นเครื่องมือ
แล้วก็ฉันไม่ร่วม
ฉันไม่ได้ถือหางคุณจิตรกัญญาบอกมันพิสูจน์ให้เห็นว่าการออกมาประกาศแปลว่าเราไม่ได้ถือหางภูมิใจไทย ไม่ได้เกลียเสียกันนะไม่ได้คุยกัน อภิปรายที่ถูกกระแสะกระแนะกระแหนว่าไม่อภิปรายรัฐมนตรีภูมิใจไทยเลยจะตกลงร่วมกับเขาไหมสิริกัญญาบอกไม่มี ยืนยันว่าเราออกมาประกาศชัดว่าเป็นฝ่ายค้าน ตลอดอายุสภาชุดนี้ จะครบหรือไม่ครบก็ตามที ประกาศไม่ถือหางไม่ใช่แสดงเห็นว่าเราไม่ถือหาง
อืม
ถือหางมันไม่ได้ใช้กับ ถือหางแปลว่าอะไร
อยู่ข้างไหน
ที่คุณไหมใช้เมื่อวานน่ะ ถือหาง แปลว่าอะไร ไหนฟังซิถือหางอ่ะ ตอนนี้ยังไงเห็นใช่ไหมเขาตบจูบกันอยู่เนี่ย
โอ้โห ก็คือมันก็ตบจูบกันแบบนี้มาสักระยะแล้วใช่ไหมคะแต่ว่าความรุนแรงเนี่ยมันเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ
อืม อืม
เราก็เป็นตัวแปรที่สำคัญเพราะว่าเรามีอยู่140กว่าเสียงเนี่ย
อืม
นะคะมันก็เลยกลายเป็นอยู่ในศึก ของสองฝ่ายแล้วก็กลายเป็น ตัวแปรตัวหรือว่าตัวประกันไม่รู้อะที่จะทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มอำนาจต่อรองกันได้เราก็ไม่อยากเข้าไป อยู่ในวังวนนั้นเลยช่วยทะเลาะกันให้เสร็จแล้วก็ เดินหน้าบริหารประเทศต่อดีกว่า
เอาชัดๆในอายุสภาสมัยนี้ ไม่เป็นรัฐบาล
ไม่เป็นรัฐบาลแน่ๆค่ะ
ชัดเลย
ชัดค่ะ
ยืนยันไหม
ยืนยันค่ะ
รักษาคำสัตย์ไหม
รักษาคำพูดสัจจะวาจาแน่นอนอยู่ฝั่งภูมิใจไทย
แปลว่าเราจะเป็นฝ่ายค้านในอายุสภาชุดนี้
หรือถ้าเราถือหางภูมิใจไทยนะถึงไม่ร่วมกันนะการที่เราไม่พูดอันเนี้ยเขามีอำนาจต่อรองถูกไหมเราเพิ่มอำนาจต่อรองให้เขาถูกไหมคะ
อืม อืมอืม
ดังนั้นเนี่ยเราออกมาพูดแล้วเนี่ย แสดงว่าเราไม่ได้ถือหางไม่ได้จะไปอะไรกับภูมิใจไทยเลยด้วยซ้ำไม่มีค่ะ
ไม่ได้มีการไปแอบตกลงคุยกัน อายุสภาชุดนี้สสชุดนี้ พรรคประชาชนเป็นฝ่ายค้านเท่านั้น
ค่ะ
จะเป็นรัฐบาลอีกทีต้องไปเลือกตั้งก่อน
ถูกค่ะ
ยืนยัน
ยืนยันค่ะ
ไม่ผิดคำพูด
ไม่มีผิดคำพูดแน่นอน
ไม่เกิดเขาตกลงกันไม่ได้เกิดการลาออก
ของนายกรัฐมนตรี
อ้าวใช่คือ ไม่แข่งตั้งเลยเหรอ
ไม่ละค่ะไม่ได้อยากได้อำนาจบริหารมาแบบนั้นแน่นอน
ร่วมกับเพื่อไทยได้ไหมจริงๆถึงวันนี้
ถึงวันนี้ ก็ยังยืนยันค่ะว่าถ้าดีที่สุดเนี่ยเราขอเป็นรัฐบาลพรรคเดียวดีกว่า
คือเชื่อมั่นในตัวเองเกินไปไหม
ก็มันก็เป็นเป้าหมายที่ไปถึงได้ยากยอมรับ
อืม
นะคะแต่ว่าถ้าเราอยากที่จะเดินหน้าทำนโยบายที่เราอยากทำนะนโยบายที่เราอยากเห็นเนี่ย
อืม
รัฐบาลพรรคเดียวเนี่ยจะตอบโจทย์ที่สุด
ไม่ถ้าจำเป็นต้องจับอ่ะ
อ๋อถ้าเป็นต้องจับก็ถ้าสุดท้ายแล้วผลมันไม่ได้ออกมาอย่างที่เรา
ใช่ไม่ถึงครึ่งอ่ะ
คาดหวังเนี่ยนะคะก็อย่างที่บอกมันก็คือเอานโยบายเป็นตัวตั้งยอมรับ MOU กับเราได้ไหม ถึงจะมาจับร่วมกัน
คิดว่าเขาจะจบยังไงระหว่างภูมิใจไทยกับเพื่อไทย
สำหรับสองพรรคนี้เนี่ยมันมีทางออก เสมอ ซึ่งเป็นเรื่องของการเจรจาต่อรองเรื่องผลประโยชน์ ที่เขาน่าจะเคลียร์กันได้ในท้ายที่สุด
เหมือนกับตบจูบ
ใช่ตบจูบตบจูบแบบนี้ไปนะคะอีกประมาณสักปีหนึ่งไม่ถึงไม่ครบวาระแน่ๆ
ไม่ครบวาระ คิดว่าไม่ครบ
ไม่ครบแน่ๆในสไตล์
แดงกับน้ำเงินเนี่ยเธอไม่ชอบพรรคส้มไม่ชอบใครมากกว่ากัน
ไม่เห็นแล้วมองไม่ต่างกันแยกไม่ออกอะ แยกด้วยตาเนื้อไม่ออกค่ะว่าเขาต่างกันยังไงเหมือนกันเลยสำหรับเรา
ให้แยกไม่ได้เลยใครดีกว่าใครเนี่ย
ใช่ค่ะ
อย่างนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ้าวนี่ท่านผู้ชม อันนี้ก็บังเอิญว่ามันเกิดประเด็นก็ต้องถามไถ่กันต่อเนื่องไปอย่างที่ว่า ตกลงคำว่าตบจูบเนี่ยท่านผู้ชมรู้ใช่ไหม มันมาจากอะไร
ละคร
มีตำนานเรื่องหนึ่งน่าจะ on air ทางช่อง3นี้ด้วยนะ
ของคุณพิสาร
พิสารอัครเสรณี
เป็นตำนานการตบจูบ
ขอเนื้อเพลงจำเลยรักด่วนจะให้น้องไบร์ทร้อง
กักขังฉันเถิดกักขังไป ขังตัวอย่าขังหัวใจดีกว่า กักขัง
อย่าขัง
หัวใจให้ทรมาให้ฉันเศร้าโศกาหรือบีบน้ำตาอ่อนวอนใครๆเชิญคุณลงทันบัญชา จนสมอุราจนสาแก่ใจ ไม่มีวันที่ฉันจะร้องไห้ รำไรเพราะฉันไม่ใช่หญิงเจ้าน้ำตา กักขังฉันเถิดกักขังไปมันขึ้นต้นเจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่ปะคะ
ใช่
ฉันทำ
เอาเนื้อมาเดี๋ยวใจเย็นๆเรื่องการตบจูบเนี่ยมันจากละครซึ่งเด่นที่สุดก็คือเรื่องนี้แหละ พิสารอัครเสรณีท่านล่วงลับไปแล้วต้องขออภัย
จำเลยรัก
นางเอกแอปทักษะออนก็เคยเล่นนะ
เล่นค่ะเป็นเวอร์ชันพี่แอฟมี
ใช่ไหม
ค่ะ
ถึงเวลา เดี๋ยวนี้เขาห้ามแล้วนะ ถ้าละครยุคนี้มาสร้างจะโดนแอนตี้แล้ว
ตบจูบเนี่ย
ไม่ได้เพราะเป็นการไปเขาเรียกนะไปรังแกสุภาพสตรี แต่นี่เป็นละครระดับตำนานเลยบทประพันธ์ระดับตำนานเลย
<coughs>
ตบจูบแปลว่า พอนางเอก พัวเอกพระเอกจูบเลย
ใช่
นางเอกก็ผลักออกมาปุ๊บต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 บพระเอกบอกตบใช่ไหมจูบ ปัญหาคือในปรากฏการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นใครตบใครจูบ ฟังจากอนุทินมันก่อนบอกผมมีแต่จูบ
ก็แปลว่าอีกฝ่ายหนึ่งอะตบ
คุณอนุทินน่ะ ก็แปลว่าอีกฝ่ายตบใช่ไหม ฮะ ถ้ามองในมุมนี้ ผู้ที่กำไพ่เหนือกว่าแบบจำเลยรักคือฝ่ายจูบนะหรือฝ่ายตบ ฝ่ายจูบ
เออ
ในความเป็นจริงเนี่ยคือฝ่ายจูบนะจะบอกให้ นึกดูสิท่านผู้ชมจินตนาการ ท่านอนุทินวันนั้นมานั่งคุยกับเราเนี่ยบอกนี่คุณตบจูบกันเนี่ยจำได้ไหม
จำได้ค่ะ
คุณนี่บอกผมไม่มีตบผมมีแต่จูบ
ค่ะ
แปลว่าขณะนี้คุณอนุทินโดนอีกฝั่งหนึ่งตบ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  เจ้าตัวไม่สนใจคว้ามาจูบ ในทางการเมืองนึกออกใช่ไหม
ค่ะ
น้องจะหัวเราะอะไรคะ
หนูนึกภาพตาม
ในทางการเมืองก็วันนั้นท่านบอกกับผมเอง